สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่รองคู่เอกของรายการ มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่18ตุลาคมพุทธศักราช2563นะครับ เดิมนั้นเป็นชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จะพบกับน่ารักปอประจักษ์ที่น้ำหนัก125ปอนด์นะครับ ทางด้านชัดชัยนี่ไม่พร้อม ทางผู้จัดจึงได้นำเอาเพชรภาสโสภิต หรือเจ้าเพชรภาระภาการเกษตรมาต่อยแทนนะครับ โดยทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก125ปอนด์นะครับ มาถึงทางด้านน่ารักปอประจักษ์นะครับหรือเจ้าน่ารักศิษย์วัชรชัยนะครับ เด็กหนุ่มอายุ18ปีจากจังหวัดภูเก็ต เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงครับซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับนะครับมีนักมวยตัวใหญ่ๆอยู่หลายตัวนะครับโดยเฉพาะพวกเจ้าโลโบ้นะครับนักมวยต่างชาติในตัวใหญ่ทั้งนั้นครับ ฟอร์มหลังๆเนี่ยหลังจากโควิดมาเนี่ยดีวันดีคืนครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ก่อนเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ยต่อยอยู่น้ำหนัก115 116เองนะครับสำหรับเจ้าน่ารักปอประจักษ์ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ วันนั้นแพ้ความเก่านะครับแพ้กระดูกของมหาสมุทรแชมป์มวยรอบปูนเสือ หลังจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่3พยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตนะครับวันนั้นฟันศอกซ้ายส่งร่างของพยัคฆ์จิ๋ว หงายลงกับเวทีนะครับโดนนับ8ขึ้นมาก็ยำใหญ่ใส่สารอาวุธนะครับทำให้ ทั้งแตกทั้งปากฉีกครับวันนั้นกรรมการก็จับแพ้ไปในยกที่3นะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อยกับทางด้าน ชาละวันสธนาเพชรนะครับ วันนั้นต่อยกับชาละวันเนี่ย ยก3เนี่ยใช้ศอกซ้ายทัดมาลานะครับ ทำเอาเจ้าชาละวันโดนนับ8ลุกขึ้นมาก็ประเคนอาวุธใส่ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนะครับกรรมการก็จับแพ้ไปในยกที่3อีก ไฟสุดท้ายไปต่อยที่ใต้นะครับต่อยน้ำหนัก124ปอนด์ครับวันนั้น ต่อยกับเพชรสายฝน เอราวัณนะครับ ก็มีข้อกังขาอยู่นิดนึงนะครับเพชรสายฝนบอกว่าซ้ำนะครับแต่ว่ากรรมการมองดูแล้วก็เป็นลูกตามน้ำนะครับให้ทางด้าน น่ารักปอประจักษ์เนี่ย ชนะน็อกไปในยกที่3ครับวันนั้นต่อยที่น้ำหนัก124ปอนด์นะครับต่อยกับชาละวัน122นะครับ น้ำหนักเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก่อน116 118มาต่อยกับ ชาละวันหลังโควิดนะครับ มาต่อย122แล้วก็มาต่อยกับเจ้าเพชรสายฝนเอราวัณที่เวทีมวยภาคใต้นะครับน้ำหนัก124ปอนด์ สรุปแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้า น่ารักปอประจักษ์หรือน่ารักศิษย์วัชรชัยนะครับ ฟอร์มหลังก็ กำลังแกร่งครับน็อกมาตลอดนะครับเป็นมวยที่มีอาวุธซ้ายเนียนนะครับ อาวุธซ้ายเนียนหนักแรงทุกลูกนะครับโดยเฉพาะลูกศอกลูกหมัดลูกแข้งหนักแรงนับน็อกได้ตลอดนะครับวันนี้มาสูงมายาวกว่า แต่ว่าน้ำหนักธรรมชาติก็ไม่ถึง125ปอนด์นะครับสำหรับน่ารักคงเป็นเวทปล่อยๆนะครับสบายๆนะครับสำหรับน่ารักปอประจักษ์ ทีนี้มาถึงทางด้านของเพชรภาสโสภิตนะครับ หรือเจ้าเพชรภา รภาการเกษตรนะครับ เด็กหนุ่มวัย 25 ปีจากจังหวัดพิจิตรนะครับ มาซ้อมอยู่ที่ค่ายสโสภิตสิงห์บุรีนะครับ ซ้อมปั๊มอยู่ครับพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับที่ได้รับสิทธิ์ต่อย มวยรอบพูนเสือคู่แรกแทนเจ้าซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับเจ้าพันสิงห์ก็ซ้อมอยู่ที่นี่นะครับปั๊มกับเพชรภาสโสภิตนี่เป็นมวยที่มีความเก๋านะครับ อาวุธหนักแรงครับโดยเฉพาะลูกหมัดลูกศอกนี่หนักแรง เชื่อขนมกินได้ครับลูกเตะขาต่อยหมัดเข่าในแข็งแกร่งครับและเป็นมวยไม่แพ้หมัดไม่แพ้ศอกด้วยนะครับมวยตัวนี้ ซึ่งมีทางด้าน พี่เอกพัฒนีให้การสนับสนุนอยู่นะครับคล้ายๆก็เป็นมวยในเครือของผู้จัดนะครับสำหรับเจ้าเพชรภาสโสภิต ฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนเจ้าดอนคิงโยธรักษ์มวยไทยนะครับ ที่ช่อง 7 สีแล้วก็มาแพ้คะแนนโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับ วันนั้นมาต่อยช่อง 7 สีครับเอกลักษณ์สสมานคาเมนนะครับก็แพ้คะแนนเอกลักษณ์สสมานคาเมนซึ่งทำให้เอกลักษณ์สสมานคาเมนนั้นได้เสื้อสามารถของเวทีมวยช่อง 7 สีไปนะครับ และไฟสุดท้ายก็ไปชนะคะแนน สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นะครับ ในวันที่ 22 กันยายนนะครับที่ผ่านมาในศึกเชฟบุญธรรมนะครับ วันนี้นะครับปล่อยน้ำหนักขึ้นมา 125 ปอนด์ ปกติทางด้านเพชรภานะครับต่อยอยู่ที่ 119 121นี่ครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้การฟิตซ้อมก็คงจะไม่เต็มร้อยครับ การฟิตซ้อมเนี่ยคงจะเป็นรองของทางด้าน น่ารักปอประจักษ์อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงลูกเก๋านะครับ ลูกหนักลูกแรงลูกเก๋านะครับแล้วก็ทางทีมงานหน้าเสือผู้จัดนะครับของเสกพัฒนีเนี่ยไม่เป็นรองนะครับที่นี่ ขึ้นมานะครับราคาคงไม่ห่างนะครับคงไม่ห่าง เพราะว่าเพชรภาสโสภิตเนี่ยได้เก๋าได้หนักได้แรงนะครับแต่ว่าการฟิตซ้อมอาจจะเป็นรอง การผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับสำหรับเจ้าเพชรภา ส่วนทางด้าน เจ้าน่ารัก ปอประจักษ์หรือน่ารักศิษย์วัชรชัยเนี่ย ช่วงหลังร่างกายดีครับอาวุธหนักแรง นะครับฟอร์มสดด้วยนะครับขึ้นมาราคาคงจะเบียด ผมว่าน่าจะอยู่ที่ใครต่อรองครับ ผมอยากให้เล่นไปที่เพชรภาสโสภิตนะครับ การเตรียมตัวนะครับน่าจะมีการซ้อมรอรายการนะครับน่าจะเป็นคู่ปล้ำคู่ลงนวมให้กับทางด้านพันสิงห์และมวยในค่ายอีกหลายตัวนะครับการฟิตซ้อมน่าจะพอมีการขยับขยายเคลื่อนไหวอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่มีความแกร่ง ความเก๋าการผ่านมวยดีนะครับแล้วก็ไม่แพ้มวยหมัดมวยศอกนะครับ มาเจอกัน วันนี้นะครับ ทางด้านถ้าพูดถึงน่ารักปอประจักษ์นะครับที่ผ่าน แพ้มหาสมุทรนะครับ แล้วก็มาชนะพยัคฆ์ฉิวหรือเจ้าชาละวันเนี่ยมองดูแล้วไม่ถึงเพชรลาภานะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมอยากให้เล่นไปที่เพชรลาภาสโสภิตนะครับหน้าเสือของทีมงานคนจัด น่าจะช่วยหนุนนำแล้วครับแล้วก็เอาตัวรอดได้ ชนะคะแนนไปในท้ายๆนะครับ ผมชอบไปที่เพชรลาภาสโสภิตครับ ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงร่ำรวยและโชคดี ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ